ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่สวนหินผานางคอยกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จุดแรกเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นประตูเมืองประตูเข้าบ้านเนาะ เราก็จะต้องมาไหว้ตายายเพื่อบอกกล่าวก่อนคือทุกครั้งที่เราไปไหนอะค่ะเราก็จะต้องไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นข้างบนสิ่งที่จะต้องใช้จุดนี้นะคะคือ ธูปสามดอกเอ้ยเออธูปสามดอกธูปห้าดอกเทียนหนึ่งคู่ น้ำแดงหนึ่งขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวดเดี๋ยวจุ๋มจะพาทุกคนไหว้ค่ะ ขอพรเรื่องอะไรข้างบนเราก็ต้องบอกกล่าวข้างล่างก่อนว่าวันนี้เราจะขึ้นไปที่สวนหินผานางคอย ไปขอพรปู่อนันตภุชงค์นาคราชไปขอพรแม่ย่าผาอยากได้เรื่องอะไรเรื่องเดียวพออย่าโลภ ธูปใช้สามดอกกับห้าดอกจุดทีละชุดนะคะอย่าจุดรวมกันนะ ยายจ๋าน้ำเปล่าขวดหนึ่งใส่หลอดมาเลย หมีถือธูปเลยก็ได้ลูกแล้วก็เดี๋ยวให้คนอื่นเขาหยิบกันเอาจากมือหนูอุ้ยไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้วางไว้เลยใช่ไหมครับ
ใช่วางไว้เลย
นี่ครับ
สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้ามุทิตาปัทมะธนวัฒน์ขอความสิ่งเหล่านี้ ใช้เทียนเล็กอันนี้ก็ได้นะคะที่พี่ฟุกวางไว้จุ่มจุดเทียนใหญ่ให้แล้ว เนี่ยค่ะเทียนอยู่ตรงนี้หยิบเทียนเล็กที่พี่ฟุกวางไว้ให้ได้เลยธูปที่หมีมา ขอ ธูปห้าลูกหมีมา ป่ะ นี่แหละเราจะต้องมาไหว้เปิดกันก่อนซึ่งวันนี้เรามากันทั้งหมดสี่คันรถตู้ตอนนี้มาก่อนสองเดี๋ยวอีกสองกำลังตามมาเพื่อที่จะไปไหว้ข้างบนนะคะขอให้เห็นผลต้องเปิดใจและศรัทธาแล้วคุณจะได้ผลค่ะตามไป